ฮาเลลูยาสาธุการแด่พระองค์เจ้าข้าเช้านี้ให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกัน สิ่งใดที่ไม่ดีสิ่งใดที่ไม่ได้มาจากพระประสงค์ของพระองค์ ขอเราสั่งขับไล่ในพระนามพระเยซู สิ่งชั่วร้ายจงออกไปในพระนามพระเยซูเอเมน ให้เรามานมัสการพระเจ้าด้วยกันเอเมน สุดหัวใจของเรา เชื่อมา องค์พระวิญญาณ องค์พระวิญญาณ เปี่ยมด้วยฤทธา ทรงครอบครองและอยู่ท่ามกลางเรา องค์จอมโยธา สิ่งแห่งยูดาห์ เราประกาศใช้ในนามพระองค์ในพระนามพระเยซูเราขอสั่งทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจในนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซูองค์พระวิญญาณอีกรอบหนึ่ง องค์พระวิญญาณเปี่ยมด้วยฤทธา ทรงครอบครองและอยู่ท่ามกลางเรา องค์จอมโยธา สิ่งแห่งยูดาห์ เราประกาศใช้ในนามพระองค์ในพระนามพระเยซูเราขอสั่ง ทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจในนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู ในพระนามพระเยซูเราขอสั่ง ทำลายอำนาจ ของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจในนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู ในพระนามพระเยซูพร้อมกัน
เราขอสั่ง ทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป
ในพระนามพระเยซู
เรายึดคืน ทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจในนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู
มา ในพระนามพระเยซูเราขอสั่งทำลายอำนาจของความมืดให้ประตูเมืองมารได้พินาศไป ในพระนามพระเยซูเรายึดคืน ทุกสิ่งของพวกเราเราทำลายป้อมปราการด้วยคำสรรเสริญ โดยฤทธิ์อำนาจในนามเยซู มีฤทธิ์อำนาจในนามเยซู ให้เราประกาศชัยในนามเยซู ให้เราประกาศชัยในนามเยซูประกาศชัยชนะของเราไปให้เราประกาศชัยในนามเยซู ในพระนามพระเยซู เช้านี้ขอพระองค์ทรงโปรดชำระดวงใจของเรา โปรดชำระดวงใจเราให้ใสสะอาดเหมาะสมที่จะเข้าเฝ้านมัสการพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ นมัสการพระเจ้าพร้อมกัน โปรดชำระดวงใจของข้า ให้สะอาด และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจข้า โปรดชำระดวงใจของข้า ให้สะอาด และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจข้า โปรดชำระดวงใจของข้า ให้สะอาด และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจข้า โปรดชำระดวงใจของข้า ให้สะอาด และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจข้า ขออย่าทรงทิ้งข้าจากพระพักตร์ของพระองค์และขอองค์พระวิญญาณสถิตภายใน ทรงฟื้นน้ำใจข้า ด้วยพระโลหิตแห่งการไถ่ และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจข้า ขออย่าทรงทิ้งข้าจากพระพักตร์ของพระองค์และขอองค์พระวิญญาณสถิตภายใน ทรงฟื้นน้ำใจข้า ด้วยพระโลหิตแห่งการไถ่ และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจข้าขออย่าทรงทิ้งข้า
จากพระ องค์ และขอพระวิญญาณสถิตภาย ใจข้า ด้วยพระโลหิต การไถ่ น้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจ
ขออย่าทรงทิ้งข้าจากพระพักตร์ของพระองค์ และข ขอองค์พระวิญญาณสถิตภายใน ทรงฟื้นน้ำใจข้า ด้วยพระโลหิตแห่งการไถ่ และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจข้าสุดหัวใจของเรา ขออย่าทรงทิ้งข้าจากพระพักตร์ของพระองค์และขอองค์พระวิญญาณสถิตภายใน ทรงฟื้นน้ำใจข้า ด้วยพระโลหิตแห่งการไถ่ และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจข้า และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจข้า และฟื้นน้ำใจขึ้นใหม่ในดวงใจข้า
ครับพระเจ้าทรงรื้อฟื้นจิตใจของดาวิด ดาวิดเผชิญอุปสรรคปัญหาหลายสิ่งหลายอย่าง ในชีวิต และเขาก็รู้สึกว่า ความทุกข์ความลำบากอยู่รอบตัวเขา จนเขารู้สึก ไม่มีกำลัง แต่เมื่อเขารู้ว่าเขามีพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ พระเจ้าผู้ทรงเป็น ผู้ที่เสริมกำลังเรี่ยวแรงของดาวิด ดาวิดที่เข้ามาร้องทูลต่อพระองค์ ขอพระเจ้าหนุนน้ำใจเขาขึ้นใหม่อีกครั้งหนึ่งให้เขามีกำลังให้เขานั้นสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหา อันเนื่องจากภายนอกและปัญหาอันเกิดจากจิตใจภายในของเขาเอง นะครับฉะนั้นพี่น้องชีวิตของเรานั้นสามารถที่จะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาและเกิดผลไปได้โดยพระเจ้าผู้ทรงอยู่กับเราทั้งหลายเหมือนอย่างที่ดาวิดได้ ร้องบทเพลงนี้ พระเจ้าได้ทรงเริ่ม เรียกชีวิตของเรามาสู่แผนการที่ดีเป็นแผนการเพื่อ การเกิดผล นะครับในพระธรรมโรมบทที่1ข้อ7เรียนทุกท่านที่อยู่ในกรุงโรมซึ่งพระเจ้าทรงรัก อาจารย์เปาโลได้เขียนจดหมายไปถึงคริสตจักรในเมืองโรมในกรุงโรม และทรงเรียกให้เป็นธรรมิกชนขอพระคุณสันติสุขซึ่งมาจากพระเจ้าพระบิดาของเราทั้งหลายนั้น คือองค์พระเยซูคริสต์ จงดำรงอยู่กับท่านทั้งหลายเถิด และฟิลิปปีบทที่1ข้อ6ข้าพเจ้าแน่ใจอย่างนี้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า ทรงเริ่มต้นการดีในพวกท่าน จะทรงทำให้สำเร็จจนถึงวันแห่งพระเยซูคริสต์ฉะนั้นพระเจ้าทรงเรียกเราทั้งหลายมาสู่แผนการแห่งความสำเร็จแผนการแห่งชัยชนะไม่ใช่แผนการแห่งความล้มเหลว พระเจ้าเรียกดาวิดและเจิมตั้งดาวิดว่าวันหนึ่งดาวิดนั้นจะเป็นคนที่ดูแลฝูงแกะของพระเจ้าชนชาติอิสราเอลของพระองค์ วันหนึ่งเขาจะได้เป็นกษัตริย์พระเจ้าเจิมเขาแม้ว่านั้นเขายังเป็นเด็กเลี้ยงแกะและเหตุการณ์ที่เขาเผชิญอยู่ครั้งหนึ่งก็คือการต่อสู้กับ นักรบฟิลิสเตียที่ชื่อโกลิแอทเป็นคนตัวใหญ่และเป็นนักรบเก่งกล้า นั่นคือปัญหาที่ใหญ่มากที่เผชิญอยู่ต่อหน้าต่อตาของดาวิดซึ่งไม่มีใครกล้าจะต่อสู้ได้ทุกคนยอมแพ้แต่ดาวิดรู้ว่าเขามีพระเจ้าผู้ทรงอยู่กับเขาเขาเข้าไปหานักรบคนนั้นคือโกลิแอทด้วยความมั่นใจว่า ท่านมาหาข้าพเจ้าด้วยอาวุธหอกซัดด้วยดาบแต่ข้าพเจ้ามาหาท่านด้วยพระนามของพระเจ้านักรบจอมโยธาและวันนี้ท่านจะพ่ายแพ้ข้าพเจ้าจะชนะท่านแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับดาวิดใช้ อาวุธง่ายๆก็คือสลิงกับก้อนหินสามารถล้มยักษ์โกไลแอทและใช้ดาบของเขาเองนั้นตัดศีรษะของโกไลแอททำให้กองทัพฟิลิสเตียนั้นแตกพ่ายไปนั่นคือความสำเร็จที่เห็นได้ชัดครั้งแรกในขณะที่เขายังเป็นเด็กเลี้ยงแกะอยู่ และระหว่าง การดำเนินชีวิตเขานั้นเขาก็ลุ่มๆดอนๆเจอปัญหาแต่สุดท้ายเมื่อเขายืนหยัดแล้วเขาเดินติดตามพระเจ้าไม่สงสัยในแผนการการทรงเรียกของพระองค์นั้นพระเจ้าก็เจิมดาวิดให้เป็นกษัตริย์ พี่น้องครับพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีพระองค์ทรงเรียกเรา ให้มาทำสิ่งบางอย่าง พระองค์อาจจะใช้ท่านทำภารกิจบางอย่างพระองค์อาจจะเรียกท่านให้เริ่มต้นการงานบางอย่างท่านจงเชื่อเถิดว่าเมื่อพระเจ้าทรงมีแผนการที่ดีพระองค์จะทรงโปรดทำให้สำเร็จขอเพียงแต่ว่าให้เรานั้นยึดมั่น ในพระเจ้าในแผนการของพระองค์จะไม่มีวันล้มเหลวเลยอย่าให้เรานั้นเลิกไปเสียกลางทางอย่าให้เราเป็นเหมือนคนที่จับคันไถแล้วไปเจอก้อนหินไปเจอหินแข็งแล้วเราก็บอกว่าไม่เอาแล้วทิ้งแล้วก็หันหลังกลับ การเดิน รับใช้พระเจ้าการติดตามพระเจ้าหรือการดำเนินชีวิตหรือการดำเนินธุรกิจหรือการทำงานหรือการเรียนหรือการใช้ชีวิตอาจจะเจออุปสรรคแต่พี่น้องครับเราอย่ายอมแพ้พระเจ้าจะทรงโปรดช่วยเราพระองค์จะเสริมกำลังเรี่ยวแรง นะให้สำเร็จอย่างแน่นอนนะครับเพราะเรามาหาพระเจ้าผู้ทรงมีปัญญาพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ในโรมบทที่11ข้อ33 36บอกว่าโอ้พระปัญญาและความรอบรู้ของพระเจ้านั้นล้ำลึกเท่าใด ข้อตัดสินของพระองค์นั้นเหลือที่จะหยั่งรู้ได้ และทางของพระองค์นั้นก็เหลือที่จะสืบเสาะได้เพราะว่าใครเล่าจะรู้พระทัยของพระองค์ผู้เจ้าหรือใครเล่าจะเป็นที่ปรึกษาของพระองค์หรือใครสามารถถวายสิ่งหนึ่งสิ่งใดแก่พระองค์ที่พระองค์จะทรงตอบแทนเขาหรือ สารพัดสิ่งของต่างๆนั้นมาจากพระองค์โดยพระองค์และเพื่อพระองค์ขอพระเกียรติจงมีแด่พระองค์ตลอดไปเป็นนิจ อาเมนพี่น้องครับนั่นคือพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ที่ไม่มีใครเปรียบได้และไม่มีใครนั้นเป็นใหญ่เหนือพระองค์พระองค์ผู้นี้แหละที่จะคอยช่วยเหลือเราพระองค์ผู้นี้แหละที่จะคอย support เราและให้ชีวิตของเรานั้นเกิดผลนี่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าเมื่อเราสัตย์ซื่อและติดตามพระเจ้าแสวงหาพระองค์พี่น้องครับพระองค์จะทรงโปรดช่วยเหลือเราขอเพียงแต่ให้หัวใจเรานั้นจงรักภักดีต่อพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรครับ